Way เมื่อกี้เป็น rubber bulb เฉยๆเนาะอันนี้เรียกว่า three way rubber bulb เพราะว่า
มีสาม
มันมี 3 รูนะ
ทาง เว
ก็เรียงตามลำดับนะอันนี้สำหรับที่จะปล่อยลมออก นะค้างไว้แบบนี้ นะ
อืม
แล้วเราก็ไปใส่ แบบนี้ไม่ต้องใส่เข้าไปลึกมากข้างในมันจะมีลิ้นอยู่เนาะไม่ต้องใส่เข้าไปถึงลิ้นตรงนี้ นะไม่ต้องถึงนะแล้วก็ ดูดอากาศเข้าไป เห็นไหมเพราะฉะนั้นน้ำของเราก็จะค่อยๆเข้าไปเมื่อเราปล่อยมือปุ๊บมันก็จะ หยุด เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะค้างอยู่ตรงระหว่างทาง
อ๋อมันมีปุ่มกด
ตรงไหนก็ได้ที่เราต้องการนะทำไมเนาะ
ลืม อืม
นี้ ค้างไว้นะแล้วก็ อันนี้เบอร์2เนาะ
กด
ค่อยๆปล่อย นะพอหยุดมันก็หยุดนะ ถ้ามันไม่หยุดก็แปลว่า
มันพัง
มันพังแล้วนะไปหาอันใหม่
<laughs>
เพราะว่า บางคนนักศึกษาใช้ไม่เป็นเนาะอันนึงตั้ง1,000 กว่าบาท
อ๋อ
เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เสียของเลยนะเพราะฉะนั้นตอนหลังเราก็เลยไม่ซื้อมาแล้วเพราะว่า ของราคาแพงๆแต่ว่าคุณไปทำเจ๊งหมดนะ พอมันได้ปริมาตรที่เราต้องการคุณไม่ต้องไปเปิดออกเลย นะไม่ต้องไปเปิด ไม่ต้องไปดึงไอ้นี่ออกเลยนะปล่อยมันไว้อย่างนี้เลยนะ เมื่อเราได้ปริมาตรที่เราต้องการแล้วย้ายไปที่หนึ่งแล้วก็กดอันที่3นะ ข้างบน1ใช่ไหม2อันนี้แล้วก็3อันนี้ นะพอถ้าคุณปล่อยที่เดิมมันก็ ปล่อยลงไปที่เดิมเนาะคุณก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งแล้วก็กดเบอร์3เบอร์3ก็จะปล่อยออก
อืม อ
นะแล้วก็ถ้ามันมีไอ้
ื ม
ค่าว่าต้องรอกี่วินาทีกี่วินาทีคุณก็ทำตามนั้น เห็นไหม
เป๊ะเป๊ะ
ในขณะเดียวกันก็ไปเช็คกับเครื่องชั่ง
เหมือนกันเลย
นะเช็คกับเครื่องชั่งว่ามันเป็นเท่าไหร่
เฮ้ย
แค่นั้นเองนะถ้ามันเป็น filler ก็แบบเดียวกันนะนี่ filler ก็ยิ่งง่ายมันก็ใส่เข้าไปอันนี้ก็เหมือนกันนะก็เลื่อนมันขึ้นไป
อืม
เลื่อนมันช้าๆมันก็ค้างไว้ใช่ไหม มันก็ได้ปริมาตรที่เราต้องการเมื่อเราจะออกก็ปล่อยมันออก
อืม อืม
นะ
อืม
งั้นเราก็เลยซื้อไอ้รุ่นนี้มา
อันนี้มันเท่าไหร่คะ
ปล่อยนี้
กด อ๋อ อันนี้แพงไหมคะ
อันนี้ 10 ml อันนี้ 5 เนาะ 5 ml
อยากรู้ละ
นะก็มีดิจิตอล